จ้าหน้าที่คอยแจกแผ่นซีดี
ดีมากเลยครับเข้าแถวเรียง ตามแนวถนน
บันทึกการแสดงคอนเสิร์ตสดๆของทีมงานทเวนตี้นะฮะเล่นกันแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนที่ห้า
อ่า ไป
ใกล้วันสุดท้ายแล้วและส่วนพรุ่งนี้
ขอให้โชคดีร้อยบาทอีกใบ
คงจะไม่พลาดเลยนะครับวันแรงงานแห่งชาติวันที่หนึ่งพฤษภาพบและสัมผัสกับพี่บ่าววี
วางไว้รับไปเลยครับขอบคุณมากครับ เอาอีกหนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อยหนูเออ
ของเต็มทั้งวงเลยนะฮะ คือพรุ่งนี้ก็บอกกันต่อกันด้วยตอนนี้ยังพอมีเวลานะยังพอมีเวลาจับจองเป็นเจ้าของจิตจองเก้าอี้แล้วยังมีโปรโมชั่น
เลือกไปขอบคุณนะครับ ใบเดียวใบเดียวครับ ขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะครับ
นะหรือว่าแจกให้กับมิตรแฟนเพลงหรือว่าแฟนคลับของทีมงานของทเวนตี้นั้นไปชมกันที่บ้านอย่างจุใจเลยทีเดียวนะฮะ
อีกร้อยหนึ่ง
จะเจอนักร้อง
เลือกไปเลยครับ
หลักๆนะฮะจะมีไม่ว่าจะเป็นหนุ่มทเวนตี้
ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ท่านโชคดีในค่ำคืนวันนี้
น้องกิ๊กทเวนตี้น้องหญิงทเวนตี้หรือว่าน้องหนูนาทเวนตี้
สุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
นะครับก็หลายๆท่านที่มาชมกันทุกวันก็จะจำได้นะครับก็จะมีอยู่ในแผ่นซีดีนั้นและความสุขความมัน
มาทำบุญวัดศรีสำราญนะ นอกจากจะได้บุญได้กุศลแล้ว
รับประกันครับเราเล่นกันสดๆไม่มีการยัดไม่มีการเปิดแผ่นอะไรทั้งสิ้นนะครับทเวนตี้เรา
ยังมีโอกาสได้ รวยเป็นเศรษฐีด้วย ไปเลยนะครับ
เราเน้นความสดความใหม่
วางไว้เลยในถาดนะ
ความแปลกแล้วก็วาไรตี้ด้วยนะครับ
ในในใน
ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณไปยังท่านผู้ที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นท่านสท สมัยนะครับแล้วก็ท่านสท หลายๆท่านที่ให้ความ สนับสนุนให้ความ ไว้วางใจของพวกเรานะครับด้วยดีเสมอมาทุกปีนะครับนะครับหวังว่าเราทีมงานทเวนตี้นั้นนะครับคงจะไม่ทำให้หลายท่านและก็มิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับทีมงานทเวนตี้นะครับพี่น้องทุกคนนะที่มาร่วมงานทุกคืนนั้นไม่ผิดหวังเลยทีเดียวนะครับ รอสักครู่หนึ่งแล้วกันครับเรารอสัญญาณทางด้านคณะกรรมการนะครับจุดพลุปุ๊บเราเล่นเลยทันทีเลยนะครับจะไม่มีการมาพรุมมาพร่ำอะไรมากมายนะครับเพื่อความสุขความบันเทิงของท่านที่ได้ เสียสละเวลามีค่านะครับมานั่งชมแล้วก็ให้ความสุขความบันเทิงและหน้าเวทีกับพวกเราทีมงานทเวนตี้นะครับไรแอนด์ซาวบริหารงานโดยเสี่ยวินหรือว่าทวินยนต์จากพุทธมณฑลสายสี่นะครับถ้าเราวิ่งจากสายสี่นี้ไปนะฮะเราขึ้นสะพานลงทางเข้ากรุงเทพจะอยู่ซ้ายมือของท่านนะครับเป็นเต็นท์รถเต็นท์แรกนะฮะ นะฮะเต็นท์รถเต็นท์แรกเลยนะครับรถมือสองเกรดเอมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อนะฮะก็ไปชมไปดูกันได้ไปพูดคุยกันได้นะครับที่ชอบแบบไหนนะฮะ
ใหญ่เข้าแถวยาว
อีกสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่เดียวตอนนี้รู้สึกว่าทางด้านทีมงานตลกนั้นก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ
นี้นะครับเข้าแถวยาวราวๆแปดเมตร
เป็นว่าคืนนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศจากเสียงเพลงไม่ว่าจะเป็นดาราที่ไหลมานะครับไม่ว่าจะเป็นสดใสลูกบัวทองหรือวิธีการรุ่งสุริยาสุราศรีลำดวนนะฮะผ่านมาสี่วันนั้นนะครับเรายังไม่มีตลกนะฮะวันนี้เราตลกคณะ แนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ ชูศรีเชิญยิ้ม พร้อมทั้งคณะและยังมีนักร้องสาวเกตกวรินจากโอเอสนะครับวันนี้จะมาเปิดอัลบั้มเอาอัลบั้มมาฝาก
แถวเข้ามานะครับ
ชม นะฮะพร้อมด้วยนักร้องสาวคำโซนิกนะครับวันนี้ก็จะมา
นำขึ้นมาถวายบนต้นโพ
บทเพลง
นะโพเงินโพทองอย่าไปไว้ด้านล่างกันโยมนะเอามาไว้ในต้นโพโยมอยากรวยไหม อยากร่ำอยากรวยอยากขอโชคขอลาภขอบารมีหลวงพ่อสำเร็จนะญาติโยมมาปลูกต้นโพเงินโพทองถวายหลวงพ่อซะหน่อยปลูกต้นโพเงินญาติโยมเนี่ยจะตุปัจจัยขึ้นไปโพเงินญาติโยมจะได้มีเงินปลูกต้นโพทองญาติโยมเนี่ยจะตุปัจจัยขึ้นไปโพทองญาติโยมจะได้มีทองดอกไม้ธูปเทียนญาติโยมนะสักการะด้านล่างโพเงินโพทองอย่าไปทิ้งไว้ด้านล่างกัน เรามาปิดทองหลวงพ่อเราไม่ปลูกต้นโพเงินโพทองแล้วจะรวยยังไงโยมปิดทองหลวงพ่อโยมปลูกต้นโพเงินโพทองหน่อยสิโยมจะได้รวย อยากรวยไหมโยมอยากร่ำอยากรวยอยากขอโชคขอลาภสำเร็จไหม อยากขอโชคขอลาภสำเร็จญาติโยมก็ปลูกต้นโพเงินโพทองถวายหลวงพ่อซะหน่อย ปลูกต้นโพเงินแบบจะตุปัจจัยใบโพเงินบารมีหลวงพ่อได้โพเงินบารมีติดทองหลวงพ่อญาติโยมมาปิดทองหลวงพ่อในโบสถ์ ปลูกต้นโพเงินแบบจะตุปัจจัยที่ใบโพเงินบารมีหลวงพ่อได้
ถ้าพอเงินพอทองอย่าลืมนะมาแปลงสิ่งก่อนก็จะต้องไปกันนะการบูชาโพเงินโพทองต้องมีปัจจัยคู่ด้วยนะ ปัจจัยใส่ไปยี่สิบบาทบางคนก็สามพันโยมเหมาจบนะ หรือปูกระเบื้องหินปูนสักหลาดนะครับจะมีโอกาสตรงนี้มาช่วยกัน และขอทุกสิ่งทุกอย่างจะให้ เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ จากคุณจันโตนะครับซ้ายรักษานะครับและครอบครัว ร่วมบริจาคหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทสร้างเมรุนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ คุณจันทร์และคุณโสดคล้ายรักษานะครับและครอบครัวร่วมบริจาคสร้างเมรุนะครับ หนึ่ง พัน หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับ สัญญาณมาแล้ว ไม่เป็นไร สังฆทานเรายังสู้จะตายนะครับสังฆทานยังสู้ตายเลยนะ ใครจะถวายสังฆทานก็เชิญ
ขึ้นมาถวายหลวงพ่อบนต้นโพ
เชิญได้นะครับเราบริการสู่ความสุขความที่ธรรมชาติ
นะพวกเราทองขึ้นมาวันนี้วันนี้เสียงดีหน่อย วันนี้เสียงดีหน่อย
ยนต์รัวเสียง
วันนี้เสียงดังหน่อย
นี่
นะพวกเราทองญาติโยมอย่าไปทิ้งด้านล่างกันโยมนำขึ้นมาถวายหลวงพ่อบนต้นโพ อยากลาภอยากรวยญาติโยมเนี่ยจะตุปัจจัยถวายหลวงพ่อซะหน่อย ปลูกต้นโพทองเนี่ยจะตุปัจจัยขึ้นมาโพทองญาติโยมจะได้มีเงินปลูกต้นโพทองเนี่ยจะตุปัจจัยขึ้นไปโพทองญาติโยมจะได้มีทองนะดอกไม้ธูปเทียนญาติโยมนะเอาไว้ด้านล่างนะโพเงินโพท นำขึ้นมาถวายหลวงพ่อบนต้นโพ อย่าไปทิ้งไว้ด้านล่าง
เรียงแถวเข้ามานะครับเรียงแถวเข้ามาเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ อ่าถูกต้องนะครับเตรียมเงินไว้ก่อนถูกต้องครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะเตรียมเงินไว้ก่อนเสยไว้เสยค้างไว้อย่าปล่อยเสยค้างไว้โอเคครับโอเค เข้ามาเรียงแถวเข้ามาเลย เรียงแถวเข้ามาเลย เชิญหน้าเข้ามา เชิญนะครับเชิญ เชิญได้เลยนะครับใครจะเชิญหน้าเสริมบารมีให้กับตัวเอง ครับ เข้ามาเลยนะครับ เงยหน้าผากขึ้น เงยหน้าผากอย่าก้มอย่าก้มเงยหน้าผากขึ้นอย่างนั้นอย่างนั้นครับ เงยหน้าผากขึ้นนะครับ
เฮ้ย ตอนนี้ยังมีเวลานะครับ ขอเชิญทุกท่านบรรเพลงนะครับอย่าลังเลใจนะฮะอยู่ด้านนอกนะ
เงยหน้าผากขึ้นครับเงยหน้าผากขึ้นนะครับ
คืนนี้เป็นคืนที่ห้าแล้วนะอยากให้ท่านเข้ามาพบและสัมผัส กันแบบเต็มรูปแบบของเรานะครับ เก้าอี้ยี่สิบบาทการกุศลครับแถมซีดีบันทึกการแสดงคอนเสิร์ตของพวกเราทีมงานวงดี้เล่นกันแบบสดๆเลยทีเดียวแถมฟรีครับ
เข้ามาเลยนะครับไม่ขาดระยะไม่ขาดสาย เข้ามาเข้ามาครับ เข้ามาเลยเจิมหน้าเชิญเข้ามาเลย ใครจะเจิมหน้าเชิญเข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลย เจิมหน้าเพื่อเป็นมหาราศี เสริมบารมีให้กับตัวเอง ครับ เชิญเชิญเชิญเลยครับไม่ต้องถอดรองเท้าไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดเงยหน้าผากขึ้นนะหน้า หน้านะครับอย่างนั้นครับ ครับ อ่าเข้ามาเลยต่อแถวเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อแถวเข้ามาได้เลยนะครับ เชิญทุกท่านนะ ขอเชิญทุกท่าน ร่วมสร้างบุญและบัดนี้ โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะ
นะ ญาติโยมญาติโยมเกิดความสุขปัจจัยที่ใจโยมทำขึ้นบูชา ญาติโยมเกิดความสุขปัจจัยที่ใจโยมบูชาโยมนะ
เข้ามาเรียงแถวเข้ามานะครับ เรียงแถวเข้ามาได้เลย เงยหน้าผากขึ้นอย่าก้มหน้า หน้านะครับหน้านะครับโอเคโอเคครับ เรียงแถวต่อเนื่อง เรียงแถวต่อเนื่องได้เลยนะครับเข้ามาเลยนะครับ
และโมทนา
เสยผมเสยผมหน่อยเสยผม
ถวายหลวงพ่อเป็นต้นโพ นะทุกคนนะ
อ่า
โชคขอลาภกับหลวงพ่อ อยากรวยนะอยากรวยนะ โชคเงินเงินทองทองถวายหลวงพ่อใหญ่ นะ
เดินหน้าเชิญครับ
ที่
ใครจะเดินหน้าเชิญครับเชิญ
ขอให้
แวะมาได้เลยตอนนี้ว่างแล้วใครจะเดินหน้าเดินได้เลยนะครับ
นะ ญาติโยมทองพ่อรู้ว่า
อ่าเงยหน้าผากขึ้น
เกิดได้มา รู้เป็นต้นโพ
ครับ
ขอให้ขอ
เชิญนะครับ
ความสบายใจหลวงพ่อ
ไม่ต้องถอ ไม่ต้องถอดรองเท้า เข้ามาเลย เข้ามาได้เลยนะครับ
น้องในทุกที่ไอ้สาว